สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูมินจะพาหนูมาลอกงานทั้งหมด 3 หน้านะคะ ให้หนูเตรียมสมุดการบ้านเล่มยาวสีเหลืองขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอกงานพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ เปิดมาหน้านี้นะลูกต่อจากหน้าเมื่อวานเลยนะคะ จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนวันที่ วไม่หันอากาศนอวัน อไม่หันอากาศงออัง คออารอคานทออีทีไม้เอกที่ วันอังคารที่ 22 กอุมกุม พออาพา พอไม่หันอากาศนอ ทอกรันพัน กุมภาพันธ์ พศ 2565 จุดต่อไปนะลูก จุดบรรทัดต่อไปให้หนูเขียนโจทย์นะคะ สระไอไม้ม้วน สอไอใสไม้เอกใส่ เอคอรอ อือองอเครื่องไม้เอกเครื่อง หอมออายอหมาย ใส่เครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ต่อไปเขียนข้อเลยลูก ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11 นะคะ มีทั้งหมด 11 ข้อนะลูก ต่อไปให้หนูเอามือชี้ข้อที่ 1 นะคะ เขียนเลข 7 นะคะ ต่อไปข้อ 2 14 ข้อ 3 21 ข้อ 4 3 ลบ 3 ต่อไปข้อ 5 16 ไทย หนูเขียนให้ชิดเส้นนะคะลูก ต่อไปข้อ 6 4 470 นะคะ ข้อ 7 หอนออึงอ 1 ไม้เอก 1 ข้อ 8 สออิบอ10 แอปอดอ8 18 ต่อไปข้อ 9 นะคะ 90 ไทย ข้อ 10 85 และข้อ 11 นะคะ 48 ทีนี้ให้หนูเอามือชี้ข้อที่ 1 นะคะ แล้วก็เลื่อนนิ้วมาข้างหลังขีดนะคะ ให้หนูเขียนเลข 9 ไทย ต่อไปข้อ 2 ลูกเลื่อนนิ้วมาหลังขีด ให้หนูเขียนเลข 24 ต่อไปข้อ 3 ค่ะ เลื่อนนิ้วมาหลังขีด ให้หนูเขียน 9 ต่อไปข้อ 4 ค่ะ เลื่อนนิ้วมาให้หนูเขียน3บวก3ต่อไปข้อ 5 นะคะ เลื่อนนิ้วมา35 ไทย ข้อ 6 ค่ะ เลื่อนนิ้วมาลูก 28 ข้อ 7 นะคะ เลื่อนนิ้วมาเขียนคำว่าสอาม3ต่อไปข้อ 8 นะลูก เลื่อนนิ้วมาเขียนคำว่าแอปอด8สออีบ10 80 ต่อไปข้อ 9 นะคะ ให้หนูเขียนเลข 90 อาราบิก ต่อไปข้อ 10 ค่ะ ให้หนูเขียนเลข 58 และข้อ 11 นะคะ ให้หนูเขียน 84 นั่นเองนะคะหน้านี้เราก็ลอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลอกหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อไปก็คือหน้านี้ใช่ไหมลูก จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนโจทย์ก่อนนะคะ อ๋อแป๊บนึงนะคะลูก โอเค หน้าต่อไปคือหน้านี้นะลูกนะ หน้าที่2นะคะ จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนโจทย์ก่อน จงอจง หออาหา คออำคำ ตอบตอบ จงหาคำตอบ เขียนข้อเลย ข้อ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะลูก ต่อไปข้อที่ 1 นะคะ ให้หนูเอามือชี้ข้อ 1 แล้วหนูเขียนเลข 4 นะคะ เลข 4 ตัวเดียวนะคะ แล้วก็แถวบรรทัดต่อไปเยื้องๆให้หนูเขียนเครื่องหมายบวก แล้วก็บรรทัดที่ชิดเส้นให้หนูเขียนเลข 5 นะคะ ข้อนี้คือ 4 บวก 5 ต่อไปให้หนูเอามือชี้ข้อ 1 นะคะ แล้วก็เลื่อนนิ้วมา เลื่อนนิ้วมาให้ตรงกับเส้นนะคะ ให้หนูเขียนเลข 27 มี 2 นำ 7 นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ บรรทัดที่ติดกันเยื้องๆนิดนึง ให้หนูเขียนเครื่องหมายบวกนะคะ และแถวต่อไปที่ชิดเส้นให้หนูเขียนเลข 2 ให้ตรงกับเลข 7 นะคะ 27 บวก 2 นะคะลูก ต่อไปข้อ 2 ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดข้อ 2 ให้หนูเขียนเลข 18 มี 1 นำ 8 นะคะ บรรทัดต่อมาเยื้องๆให้หนูเขียนเครื่องหมายบวก และบรรทัดที่ติดเส้นนะคะ ให้หนูเขียนเลข 31 มี 3 นำ 1 นะคะ หนูดูนะคะ เวลาเขียนจะต้องตรงหลักนะคะ เลข 1 จะต้องตรงกับเลข 8 และเลข 3 จะต้องตรงกับเลข 1 ด้านบนนะคะ ต่อไปให้หนูเอามือชี้ข้อ 2 ลูก แล้วก็เลื่อนนิ้วมาเรื่อยๆ จนถึงเส้นนะคะ ให้ตรงกับเส้น ให้หนูเขียนเลข 39 มี 3 นำ 9บรรทัดต่อไปเยื้องๆหน่อย ให้หนูเขียนเครื่องหมายลบ นะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปที่ชิดเส้นนะคะ ให้หนูเขียนเลข 32 มี 3นำ2เลข 2 จะต้องตรงกับเลข 9 และเลข 3 จะต้องตรงกับเลข 3 ด้านบนนะคะ ต่อไปข้อ 3 ลูก ให้หนูเขียน 69 มี 6นำ9นะคะ แถวต่อไปเยื้องๆหน่อยให้หนูเขียนเครื่องหมายลบ และแถวที่ 3 ที่ชิดเส้นนะคะ ให้หนูเขียนเลข 39 มี 3นำ9เลข 9 ข้างล่างจะต้องตรงกับเลข 9 ข้างบน แล้วก็เลข 3 ข้างล่างจะต้องตรงกับเลข 6 ข้างบนนะคะ ต้องเขียนให้ตรงหลักนะลูก ต่อไปให้หนูเอามือชี้ข้อ 3 เหมือนเดิม เลื่อนนิ้วมาค่ะ เลื่อนนิ้วมาให้หนูเขียนเลข 41 นะคะ มี 4นำ1บรรทัดต่อไปเยื้องๆหน่อย เขียนเครื่องหมายลบ และบรรทัดต่อไปนะคะ บรรทัดที่ชิดเส้นให้หนูเขียนเลข 41 มี 4นำ1นะคะ ต่อไปข้อ 4 ลูก ข้อ 4 จะเป็นบวกแนวนอนนะคะ 65 แล้วก็เอานิ้วกั้นใส่เครื่องหมายบวก บวกด้วย 12 แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อ 5 ลูก 37 ลบด้วยนะคะ 32 ข้อนี้ข้อ 5 37 ลบ 32 ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ หน้าที่ 2 เราก็ลอกงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลอกงานหน้าที่ 3 กันต่อเลย หน้าที่ 3 นะคะ จุดบรรทัดแรกเลยลูกให้หนูเขียนโจทย์ A ขอ E ยนเขียน 1 ถึง 50 อาราบิกนะคะ หนูก็เขียนข้อเลย ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เขียนแค่นี้เองนะคะ โจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างคำว่าชื่อ ชออืออชื่อไม่เอกชื่อ ให้หนูเขียนชื่อและนามสกุลของตนเองนะคะ ถ้าเขียนไม่พอหนูก็เขียนแต่ชื่ออย่างเดียวนะคะลูก วันนี้เราลอกงานกันแค่นี้นะคะ 3 หน้าพอเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันในเฉลยนะคะ